นี่เป็นพิธีกรร่วมของผมนะครับ คุณบรีนะครับผมวันนี้เราสองคนได้มีโอกาสที่ได้เข้ามา ร่วมเป็น รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ร่วมเป็นพิธีกรในงานวันนี้นะครับผม
Amazing. สวัสดีค่ะ Good afternoon, everyone. Welcome to the Vajira concert. First of all, we'd like to introduce ourselves. My name is Bree, and this is Pichet. And we are so honored to be your host today.
ครับผมงานวชิระคอนเสิร์ตนี้นะครับเป็นงานร่วม วัฒนธรรมของไทยทุกภูมิภาคของเรานะครับผมซึ่งเผยแพร่นะครับความงดงามทางด้านดนตรี และก็การแสดงของไทยนะครับ จะให้พี่น้องของคนไทยนะครับ ได้สัมผัสงานนี้กันนะครับผม
The Vajira concert is a celebration that brings together art, culture, and people from different backgrounds. This event showcases the beauty of Thai culture through music, traditional dance, and performing arts.
ครับผมงานนี้นะครับจัดขึ้นณวัดวชิรประทีปณนิวยอร์กนะครับซึ่งมีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับในการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยในต่างแดน หลายท่านอาจจะรู้จักงานนี้มาแล้วนะครับ ซึ่งงานนี้สมัยก่อนเนี่ยเราเรียกว่างาน Music and Dance of Thailand นะครับซึ่งเคยสร้างความประทับใจมาแล้วหลาย ๆ ครั้งนะครับผม
Amazing. The Vajira concert is held at this very temple right here in New York, and it has a long history of promoting Thai culture abroad. Many of you may also remember this event under its former name, Music and Dance of Thailand, which has introduced Thai culture to international audiences for many years. And I think I've been to this concert before, maybe 10 years ago.
ใช่ใช่ตอนนั้นผมอาจจะยังไม่อยู่ที่นี่ก็ได้ right
Right. The first time.
โอเค ครับผมงานนี้นะครับเกิดขึ้นครั้งแรกนะครับ เมื่อปีพศ 2542 นะครับ หรือคศ 1999 ไม่รู้ว่าท่านไหนเกิดแล้วบ้างนะครับผม ซึ่งเป็นน่าประหลาดใจนะครับ ว่าครูอาสาของเราท่านหนึ่งนะครับ ก็เกิดปีเดียวกับงานวชิระคอนเสิร์ตในครั้งนั้นนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นพรหมลิขิตก็ได้เลยนะครับผม และตลอดระยะเวลา 20 ครั้งที่ผ่านมานะครับ งานวชิระคอนเสิร์ตเนี่ยครับเราเริ่มมาและทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้มีงานนั้นอีกเลย เพราะว่าอะไรครับพี่น้อง เพราะว่าโควิดนั่นเองครับผม
All right. This event was first held in 1999, BE 2542. Interestingly, our dedicated volunteer teacher who helped organize this event this year was born in 1999. What a wonderful coincidence. Over the years, the concert has been held 20 times. However, after its 20th edition, the event was put on hold for 6 years due to the COVID-19 pandemic.
ครับผม ดังนั้นงานวชิระคอนเสิร์ตกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ขอปรบมือให้กับงานนี้ด้วยนะครับ
Yay!
Yes.
ครับผมการกลับมา งานนี้นะครับผมจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะท่านเจ้าคุณกิติยานวิเวกนะครับ คณะกรรมการวัดและก็สมาชิกทุกท่านนะครับผมได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของคนที่อุทิศตนให้กับงานในนิวยอร์กนี้นะครับ ซึ่งทำให้งานนี้เนี่ย เราจัดตั้งงานนี้เนี่ยภายใต้ชื่อใหม่นะครับ ในงานนี้ชื่อว่า The Scent of Vajira Concert นะครับผม
The decision to bring back the Vajira concert was made by Kru Kitan Yana Witet, the temple committee, and all involved members of the community. They recognized the dedication and potential of our volunteer teachers, which led to the revival of this event under the name the Scent Veda Concert. Thank you.
<laughs> ไม่เป็นไรครับ คนเรามันต้องนะ มีความสนุกทุกอย่าง คอนเสิร์ตคือสนุกใช่ไหมบรี
Yeah.
ใช่ไหมคะ โอเคครับผม ความหมายของงานนี้นะครับคือ The Scent Vajira Concert นะครับผม มีอยู่ 2 ประการนะครับผม ประการแรกนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ SCENT หมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่า South Central East and North of Thailand ซึ่งเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมจากทุกภูมิภาค อย่างเช่น พี่ๆได้เห็นกันแล้วนะครับ ตามซุ้มหรือตามบูธของเรานะครับผม Scent เปรียบเสมือนการเฉลิมฉลองที่ร่วมความงดงามของทั้งทุกภาคนะครับ ทั้งทางใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเหนือผ่านทางดนตรีแล้วก็การแสดงซึ่ง ที่พี่น้องจะได้เห็นในช่วงต่อไปนะครับผม
Amazing. The name Tascent carries two important meanings. SCENT stands for South, Central, East, and North of Thailand, representing the wide diversity of Thai culture from all regions. Scent, S-C-E-N-T, symbolizes a vibrant celebration of Thailand's soulful South, cultural Central, and enchanting East and North regions. Through music, dance, and flavors, we aim tonight to honor Thailand's rich cultural heritage.
ครับผมแล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับที่มาแล้วนะครับผมยังไม่ได้รับสูจิบัตรนะขอเชิญนะครับ เราจะมีทางสูจิบัตรทางด้านหน้านะครับ ลงทะเบียนได้เลยนะครับ นอกจากนี้เรายังมีนะครับการจับฉลาก raffle นะครับมูลค่ามากกว่า 1 เท่าไหร่เนี่ยบรี 1,100เหรอครับ
Oh my gosh.
ย่าเยอะมากเลยนะบรีนะครับ แล้วก็เราก็จะมีการจับทั้งหมด 4 รอบด้วยกันนะครับสำหรับใครที่ อยากจะร่วมสนุกสนานกับพวกเราเชิญได้เลยนะครับผม
Incredible. Super exciting. We have amazing prizes tonight. So if you have not received your event booklet yet, you can pick up one at the entrance. There will be 4 rounds of lucky draws throughout the event with total prizes over $1,100.
ใช่ครับ
Let's see who the lucky winners will be. And a special thank you to Auntie Nancy for helping sell these raffle tickets and exceed our fundraising goals. Thank you so much, Auntie Nancy.
ใช่ครับขอบคุณป้าแนนซี่อย่างสูงนะครับที่ทำให้งานนี้นะครับที่ทำให้ raffle นี่ขายดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ไม่พอเลยนะครับใครอยากได้เพิ่มต้องไปถามป้าแนนซี่เลย ใช่ไหมคะ <laughs> โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเดินชมบูธกันนะครับว่าวันนี้นะครับเรามีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์กันใช่ไหมบรี We go walk it away.
Walk around. Perfect. Yeah. So now we're going to take a nice walk around the event to visit these four cultural booths: North, Central, Northeast, and South.
Okay.
At each of these booths, at each of these stations, we will greet and introduce the respected elders at the booth. We will ask about the local products and the items available, maybe some for sale. And we will invite musicians from each region to showcase a short performance of traditional Thai instruments. Have fun with a little tour, short tour of Thailand.
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์นะครับ พี่น้องท่านไหนที่มาแล้วนะครับเชิญมานั่งตามเก้าอี้ได้เลยนะครับ ผมเชิญมานั่งข้างหน้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งหลังจากผมเดินทัวร์แล้ว ถ้าพิธีการเราเริ่มแล้วจริงๆนะครับเราจะมีคอนเสิร์ตให้พี่น้องท่านได้รับชมกันนะครับ เดินเข้ามาข้างในกันได้เลยนะครับ ผมปาบีเราเดินไปทัวร์กันดีกว่าไป Let's go. Yeah.
We'll be back.
Yeah. ไอบรี มา